นี้ผมจะเอา XMAX ออกมาลองขี่ test เล่นดูว่าผมว่ารถมันลูกอะไรกันแน่นะเพื่อนตอนนี้ผมคาใจมากเลย คือคนขายบอกผมว่ารถเดิมเพื่อน
ผมแล้วก็ไปเจอกันในเกมนะครับเพื่อนๆ
โอเคแล้วผมก็ต้องกลับสวัสดีชาวโซเยสชาวโซเยอร์แล้วก็ชาวเลสซิ่งทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีเลสซิ่งนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ผมจะเอา XMAX ออกมาลองขี่ test เล่นดูว่าผมว่ารถมันลูกอะไรกันแน่นะเพื่อนตอนนี้ผมคาใจมากเลย คือคนขายบอกผมว่ารถเดิมเพื่อนๆแต่ผมแบบ เนี่ยมันแปลนหรือว่ามันเป็นเพราะเราเปลี่ยนท่อครับเพื่อนๆใครที่เล่น XMAX ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าแบบว่าXMAX เดิมๆมันวิ่งอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย โอ้โห แล้วรถอย่างเยอะเลย จะได้หมอบไหม แต่ผมก็ยังไม่ค่อยอยากหมอบเท่าไหร่เพื่อนช่วงล่างมันยังไม่โอเคเลย โอ้ป้า อดหมอบอะดูทรง โอ้โห อดหมอบเลยดูดิเพื่อนๆรถเยอะอย่างนี้ รถเยอะเกินอะหมอบไม่ได้เลย เดี๋ยวเราคงได้เส้นบอกไข่เพื่อน ผมไม่รู้ว่ารถมันลูกอะไรอ่ะเพื่อนๆ แต่คนขายบอกเดิมอ่ะ <laughs> เราควรเชื่อคนขายใช่ไหมครับเพื่อนแล้วผมไล่หัวฉีดเป็น E85 แล้วตอนนี้ตอนหัวฉีด320นะมันเปิดแรงกว่านี้ครับเพื่อนแต่หัวฉีด E85 มัน เปิดก็พอได้ เอาจากฝั่งนู้นดีกว่า ช่วงล่างโช้คหลังมันไม่ค่อยดีเลยเมื่อ ประมาณตรงนี้แหละน่าจะดี ต้องใช้ทางยาวหน่อย ขออนุญาตเปิด GPS สักครู่ เดี๋ยวผมขอเปิด GPS แป๊บนึงนะเพื่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ GPS ไปไหนวะอ๋อเจอละ โอเคไปเราไปเริ่มกัน ไอ้ถนนแม่งโคตรอันนี้เลย โอ้ถนนโคตรเหี้ย ถนนโคตรเหี้ยเลยเพื่อน ไอ้เหี้ยถนนโคตรเหี้ยเลย พอกูทิ้งระยะเบรกไปเยอะเลยอะ ไปดู GPS กันดีกว่า รถเดิมจริงปะ 133G เหรอ 133G ระยะทาง ไม่ถึง1โลนะเพื่อนไม่ถึงโล 133G
Total distance.
เนี่ยดูดิ โอเคน่าจะรถเดิมแหละถ้ามันวิ่งได้แค่นี้ รถเดิมครับเพื่อนรถเดิมโอเค ผมมโนไปเองว่าแรง รถมันหนาด้วยแหละ เราต้องถอดกองอะไรพวกนี้หน่อย ถ้าเกิดว่าโช้คมันดีกว่านี้ผมว่ามันน่าจะแรงกว่านี้นะเพื่อน อันนี้รถมันร่อนมากๆเลย โอ้ยหลักแม่งกระโดด โอ้โหเพื่อนๆดูโอ้ยสั่นเลยเพื่อน ก็มันอยู่เพื่อนๆแต่ว่าผมคงได้อัพแน่เลยเพื่อนๆขับรุ่นไหนก็ต้องอัพนะ เดี๋ยวผมลองไปแบบ ขี่รถเล่นไปก่อนนะเพื่อนแบบช่วงเห่อรถอะไรประมาณนี้นะเพื่อน เราไปเห่อรถกันเถอะ ผมรู้สึกว่าถ้ารอบมัน โอ้แล้วทำไมเบนซ์กลับหลังนี้หรอ โอเคผมก็ ประมาณนี้ดีกว่านะเพื่อนก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมก็แนะนำกันมาได้ที่ใครแต่ง XMAX อยู่หรือว่ามีแนวทางนะเพื่อน แต่ครั้นี้ผมแต่งตามใจ FC เลยจริง โอเคผมไปก่อน